ครับ
อ๋อถามสิ
ปู่ครับ
ทำไมอะไร
ทำไมพญานาคมันเป็น สี สีแดงอ่ะ
แล้วปู่ได้ยินหนูไหม
ได้ยินนะคะ
ได้ยิน ได้ยินปู่พูดว่ายังไง ปู่พูดว่ายังไง หึปู่พูดว่ายังไง
พญานาคมัน พญานาคดีใจไหมอ่ะ
อืมพญานาคดีใจ ทำไมพญานาคดีใจล่ะ
พญานาคสีชมพูดีใจไหมอ่ะ
ทำไมพญานาคสีชมพูดีใจล่ะลูก หึ
ทำไมพญานาคสีแดงมัน ทำไมพญานาค
ทำไม ทำไม ทำไมย่า ย่าดีใจล่ะลูก ย่า ไหนย่า ทำไมย่าดีใจล่ะลูก ย่าสีชมพูไงล่ะ เห็นไหม ถามย่าทำไมย่าดีใจ ย่าเห็นอเล็กย่าดีใจเหรอย่าดีใจเหรอครับ ถามย่าดิ
ไม่ใช่ปูเหรอ
ฮะ ก็ปู่ปู่สีเขียว
ไม่ใช่ปูเหรอ
ย่าสีชมพูไง ปู่สีเขียวเนี่ยเห็นไหมปู่อะปู่สีเขียว ก็ย่าสีชมพูน่ะ เห็นไหมล่ะลูก
พญานาคพญานาคสีชมพูดีใจไหมอ่ะ
ดีใจอนุถามที่ลูก ย่าดีใจไหมครับ
ไม่ใช่ปู่พญานาคเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ปู่พญานาคเหรอ
เอ้า ก็ปู่ ก็ปู่สีเขียวไง เห็นไหมปู่สีเขียว ปู่สีเขียว ย่าสีชมพู น่ะ น่ะ ปู่น่ะ ปู่
ปูชี
นั่นปู่สีเขียวนี่
ปู
ย่าสีชมพูนี่เห็นไหม
ปู
ย่าเป็นผู้หญิงน่ะ ย่าเป็นสีชมพูน่ะย่าเป็นผู้หญิง
ปู
ไปดิไปถามปู่ใกล้ๆไปถามปู่ ไป มาถามปู่ตรงนี้ อ่ะ ปู่ครับ
ปูคะ
อเล็ก อเล็กมาทำมาทำไม
ปูสีชมพูดีใจไหมอ่ะ
ปู่สีชมพูดีใจไหมอ่ะ หมายความว่ายังไง ป้าไม่เข้าใจ ปู่สีชมพูหมายความว่ายังไง
ปู่สีชมพูดีใจมาก
อ๋อ ย่าบอกว่าดีใจมากเหรอลูก ย่าบอกว่าดีใจมากเหรอ
ไม่ใช่ปู ปูสี ปูสีชมพูสีปูสีชมพูมันดีใจไง
อ๋อ ปู่สีชมพูดีใจ ใช่ไหม ใช่ไหม
ใจ ใจ
ใช่ ทำไมดีใจล่ะลูก ถามย่าสิ ทำไมหนูดีใจ
มันดีใจมาก
ฮะ
มันดีใจมาก
ทำไมดีใจ ทำไมดีใจ
เออ
ทำไมดีใจ
กลับบ้านก่อนนะ
ทำไมกลับบ้านก่อน